สวัสดีครับพิมพ์แก้วแฟมิลี่ครับวันนี้เราพาไปปั่นจักรยานกันนะครับ ตอนนี้ผ่านไปสามเดือนนะครับยังไม่ได้ซ่อมเลยนะครับก็คือเราไปหาอะไรสี่ล้านนะครับ โอ้ยังไม่มีสักอะไรนะครับอะไรนึงก็แพง เลยต้องมาซ่อมนี่ครับ นี่วันนี้ครับ อุปกรณ์อุปกรณ์นะครับ นี่ครับอะไรที่เราซื้อมานะครับอะไรอะไรที่เราซื้อมานะครับ เราจะไปอัดคลิปกันนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องทำให้นะเดี๋ยวให้ตากล้องทำตรงนี้ให้นะครับเพราะว่าเห็นมันเบี้ยวอย่างนี้นะครับเนี่ยเบี้ยวนะครับนี่วันนี้มันเบี้ยวนะครับ เดี๋ยวไปตัดภาพกันเลยครับ บ๊ายบาย เก่งนะครับ
วันนี้ป๊าหนุ่ยจะมาสอนซ่อมจักรยานนะครับ บี เอ็ม เอ็กซ์ ของน้องพอตเตอร์นะครับเพราะคอมันเอียงนะครับ คอมันไม่ตรงนะครับ ป๊าหนุ่ยจะซ่อมให้ดูนะครับ วิธีการซ่อมเพื่อนๆจะได้ซ่อมได้นะครับ เวลาจักรยานเสียนะครับ อันแรกก็ไขเบอร์สิบสามนะครับ อันนี้ ไขคอก่อนนะครับ อันดับแรก
ใช่ค่ะ
เริ่มไขคอนะครับ
โอ้ตากล้องโทรศัพท์โดน
เริ่มไขคอก่อนอันดับแรก เราก็ถอดครับ ถอดเลยครับ
แล้วก็ไขด้วยอะไรที่เรา
ใช่หกเหลี่ยมนะครับ
เห็นตั้งแต่ตอนแรกนะครับนี่ครับตั้งแต่ตอนแรกนะครับที่เราพูดเมื่อกี้นะครับ
ตัวนี้หกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยมเบอร์สิบนะครับ
ใช่ครับ
เหลี่ยมไขหกเหลี่ยมออกนะครับ
นี่ครับดูดูใกล้ๆนะครับว่าเป็นยังไงอันนี้สีแดงนะครับแต่กันนึงเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินนะครับ
ครับ ถ้าเพื่อนๆคอจักรยานไม่ตรงก็ซ่อมตามป๊าหนุ่ยเลยนะครับ
ใช่ส้มตาปะหนุ่ยนะครับ แล้วก็
จะสอนวิธีการซ่อมนะครับ
ใช่ครับสอนวิธีการซ่อมนะครับ
ไม่เข้าใจตรงไหนก็
ใช่ มาดูเราได้นะครับ
คอม มาดูแล้วก็คอมเมนต์ได้เลยครับ จะเข้าไปตอบนะครับ
พิมพ์เก้แฟมิลี่นะครับว่าพิมพ์ว่าพิมพ์เก้แฟมิลี่นะครับแบบภาษาไทยนะครับ ห้ามพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับไม่ได้นะครับ เอ โอ้เห็นไหม
มานะครับ
นี่ครับนี่ครับออกแล้วนะครับนี่ ใส่นี่ครับนี่ ก็จะใส่อันนี้นะครับนี่อันนี้ครับ นี่ออกแล้วนะครับนี่ออกแล้ว เราเตรียมพร้อมใส่เลยครับตากล้อง
นี่นะครับที่มันพังนะครับนี่ครับ
นี่ครับนี่
มันแบนนะครับ
ตรงนี้ครับข้างล่างใช่ไหมเนี่ยนี่นี่
ใช่อันนี้มันแบนนะครับ
มันแบนนะครับแต่อันนี้อันใหม่นะครับนี่
อันใหม่
อันใหม่นี่ครับเดี๋ยวให้ดูสองแบบนะครับนี่แบบนี้กับแบบนี้นะครับ
ใหม่ ใช่
เหมือนกันนะครับรุ่นเดียวกันนะครับแต่อันนึงพันไปแล้วนะครับ พื้นใหม่มาต่อครับ หมุนเลยครับหมุนเลยครับตากล้อง ตากล้องครับหมุนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับหมุนตามป้าเลยครับ
ตามไปนะครับ
ทำตามนี้เลยนะครับถ้าคอไม่ตรงนะครับบอกคุณพ่อได้เลยนะครับ
ครับ ขอบคุณพ่อคุณแม่
ถ้าไม่เข้าใจ
ให้ดูด้วยนะครับ
ใช่ครับถ้าไม่เข้าใจ
ถ้าไม่เข้าใจก็มาดูได้นะครับว่า
ถามนะครับใช่ครับดูหลายรอบครับ
ว่ามันทำยังไงนะครับ
ใช่ครับถ้าไม่ยังไม่เข้าใจอีก ให้ inbox มาถามป้าเลยครับ
ให้ inbox นะครับ
ให้ถามป้าเลย
inbox นะครับโอ้
มาถามป้าเลยนะครับว่ายังไง
โอ้ยตากล้องตากล้อง
นี่นะครับเห็นไหมครับ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว นี้เราจะตัดภาพนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับซ่อมไม่เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปที่วัตเตอร์ไปขับจักรยานกันนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูก่อน ถ้าทุกคนอยากซื้อนะครับนี่มองลายไปครับนี่เห็นไหมครับในลายอยู่ข้างล่างนะครับนี่ นี่ มัน ตากล้องก่อนตากล้องอาจจะ ตัดเชือกไปที่พัตเตอร์ไปขับจักรยานนะให้ให้คนดูลายก่อนนะ นี่ครับลายนะครับนี่ลาย สีสวยใช่ไหมครับ สีสวยใช่ไหมครับนี่ นี่ครับกระดิ่งนะครับกี่กระดิ่ง เว้ย จะไม่ไหวแล้ว สนิท ดีเยี่ยม ตากล้องลองกระดิ่งให้ดูดิครับกระดิ่ง นี่ครับกระดิ่งนี้นะครับ มาเลยติมนะครับหิวแล้วใช่ไหมครับ เราอยู่ใต้สะพานนะครับยี่เห็นไหม อยู่ใต้สะพานนะครับเดี๋ยวดูข้างบนนี้ครับอยู่ใต้ข้างบาน เออ นี่ครับตรงเขามันเป็นอย่างนี้นะคะนี่นี่มีตรงแสงเหลืองๆนะครับ ลวดลายตรงตรงมองดีครับ สวยใช่ไหมครับนี่ แล้วก็มีที่เป่าลมตรง ตรงนี้ด้วยนะครับนี่เห็นไหมข้างล่างนะครับมีดำๆนะครับดำๆนะครับ ไปดูต่อครับ ถ้าทุกคนไม่ได้ดูคลิปเมื่อกี้ก็ก็มองจากกันนั้นได้นะเนี่ยนี่หมุนอย่างนี้นะครับหมุน หมุนไปทางขวาใช่ไหมครับตากล้อง
คุณทางขวาครับ
ทางขวานะครับไม่ได้ทางซ้ายนะครับทางซ้ายคือโอ้โหนะครับทางซ้าย หมุนทางขวานะครับ เสร็จยัง ได้ยังตากล้อง
ครับ ใช่แล้วครับ
ผ่านไปสามเดือนนะครับไม่เคยซ่อมเลยนะครับเพิ่งมืดมาซ่อมตอนนี้นะครับ ช่วงโควิด สิบเก้า นะครับก็คือช่วงโควิด สิบเก้า แล้วก็ เรียนออนไลน์นะครับก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับก็เลย คนก็ไม่ได้ดูนะครับเพราะว่า เออก็เคยทำคลิปอยู่บางครั้งนะครับก็คือ ว่าเราเรียนออนไลน์นะครับ
โอเค เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับนี่ครับ นี่ป๊าหนุ่ยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวมาเล่นให้ดูกันนะครับ นี่นะครับนี่ทำไมอย่างนี้นะครับ
ป๊าหนุ่ยซ่อมให้เสร็จแล้วนะครับ
ครับประมาณนี้นะครับก็อย่า ลองนะครับมีเยอะอย่างนี้นะครับ
เทสลองปั่นนะครับเพื่อนๆ
ค่อยๆกดนะครับถ้าถ้ามันกำลังจะชนนะครับก็ค่อยกด ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมดูเราเยอะๆนะครับและอย่าลืมกดไลค์ถึงหนึ่งพันไลค์นะครับบ๊ายบายครับ วิ